Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้หยิบเอา หนังสืออีกเล่มหนึ่งที่อ่านจบแล้วแล้วอยากมารีวิวนะครับ หนังสือชื่อว่า The Daily Stoic นะครับ เขียนโดยคุณ Ryan Holiday นะผมอ่านหนังสือแปลไทยเนาะคราวนี้เล่มนี้เนี่ยผมเล่าให้ฟังนิดนึง Stoic มันเป็นปรัชญาโบราณนะครับ ผมหยิบเอาไว้หัวนอนเลยนะเอาไว้ที่หัวนอนเลย เล่มหนาพอควร แต่อ่านแล้วก็ได้ข้อคิดมา 41 ข้อ ก็เลยอยากนำมาฝากนะครับ น่าจะ 2 วันหรือ 2 ตอนนะครับ ก็ตอนนี้อาจจะ 1-20 ก่อน แล้วก็ตอนที่ 2 ก็เป็น 21-41 แล้วกันนะครับ อ่ะเริ่มต้นเลยครับ ข้อคิดข้อแรกครับ การศึกษานำพาเราไปสู่อิสรภาพ ผมก็อยู่ในวงการศึกษานะ ผมเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ย ผมก็เชื่อในเรื่องนี้ แล้วผมก็ไม่ได้มาเชื่อตอนที่ตัวเองมาเป็นอาจารย์นะ เชื่อมาตลอด ทำไมการศึกษาทำให้เราสู่อิสรภาพ เพราะว่าการศึกษาให้ความรู้เราและยิ่งมีความรู้เยอะยิ่งมีปัญญาเยอะทางเลือกเรายิ่งเยอะฮะ อิสรภาพเนี่ยมันมาจากความรู้ คือถ้าเกิดเราไม่มีความรู้เราก็อาจจะต้องโดนหลอกบ้าง หรือว่าถูกให้เขาใช้ทำนู่นทำนี่บ้าง เพราะว่าเราไม่มีทางเลือกมากไง เพราะความรู้เราค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะนั้นศึกษาเพื่อมีความรู้สร้างเป็นปัญญา แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีทางเลือก ทางเลือกก็คืออิสรภาพของเรานั่นแหละ ข้อ 2 ครับ เด็ดขาดกับสิ่งที่ไม่สำคัญรู้จักปฏิเสธ ข้อนี้เป็นข้อที่หลายคนติดกับอยู่เยอะมากนะครับ ก็คือทำมันทุกเรื่องเป็น yes man yes woman ก็คือใครทำอะไรทำหมด บางทีเราต้องเด็ดขาดนะ เด็ดขาดที่จะกล้า say no กล้าไม่ทำในบางเรื่อง ผมก็ไม่ได้บอกว่าเด็ดขาดมันทุกเรื่อง หรือเด็ดขาดโดยไม่ดูกาลเทศะ เข้าไปทำงานวันแรกหัวหน้าส่งงานมา ผมมองปุ๊บไม่ทำครับโอ้โหคุณก็เด้งเลยฮะคือคุณก็ต้องดูจังหวะเวลาด้วย แต่ว่าหลาย ๆ อย่างอ่ะคุณสามารถปฏิเสธได้ แม้กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับตัวเองไม่ต้องเกี่ยวกับคนอื่นเนี่ย เรื่องที่ไม่สำคัญอย่าเสียเวลากับมัน เรื่องที่มันแบบมาทำให้จิตใจเรากังวลแล้วกังวลแล้วไม่ได้ช่วยอะไรเลิกกังวลซะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเด็ดขาดกับสิ่งที่ไม่สำคัญเหมือนกันนะครับ ปฏิเสธคนให้เป็น มีหนังสือเยอะแยะที่พูดถึงเรื่องนี้นะ ข้อ 3 ครับ อย่าติดบ่วงความเคยชิน เราทำอย่างนี้มาตลอดไม่ได้เป็นเหตุผลว่าเราควรจะทำอย่างนี้ต่อไป บางคนเนี่ยที่ทำอยู่ไม่เคย question หรือไม่เคยตั้งคำถามตัวเองว่าไอ้ทำอยู่เนี่ยทำไมต้องทำด้วย จริงๆแล้วไอ้สิ่งที่เราทำมาตลอดเนี่ยไม่ได้แปลว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดี หรือสิ่งที่ถูกเสมอไปนะ หรือมันอาจจะเคยดีเคยถูกในอดีต แต่มันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในอนาคตเหมือนกันนะ คุณอย่าไปติดกับเรื่องพวกนั้นนะครับ หลายเรื่องคุณต้องยอมเลิกยอมทิ้งเหมือนกัน ข้อ 4 ครับ เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องครับ ลดการเสพสื่อลงบ้าง ตัวผมคอยเตือนตัวเองเหมือนกันนะครับ การเล่น Facebook การเล่นโซเชียลมีเดีย การดูคลิป ดู reel ดู TikTok อะไรเงี้ย คือบางทีเขาบอกเขาเรียก FOMO Fear of Missing Out คือกลัวว่าจะตกข่าว ถ้าไม่ได้ดูเดี๋ยวไม่รู้ เดี๋ยวไม่ทันเพื่อน ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องฮะ ยิ่งข่าวดราม่านะเดี๋ยวนี้ เขาพูดกันนะผมจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ แล้วบางทีก็ไม่ได้อยากรู้ด้วย โอ้เป็นดราม่ากันมากเลยตอนนี้เกาะกระแสเขาคุยกันอะไรเงี้ยผมไม่ได้ดูรายการนี้ ไม่ได้ว่ารายการนี้ดีหรือไม่ดีนะครับ คนดูชอบมันเป็นประโยชน์ต่อสังคมอะไรก็ดูกันไปนะ แต่ผมไม่ได้ดูแต่ว่าถ้ามันดังจริงอ่ะเดี๋ยวมันเข้าหูเองไม่ต้องกลัวหรอกคุณไม่ตกข่าวหรอกถ้าข่าวมันใหญ่จริงๆอ่ะ ข้อ 5 ครับ อย่าแสวงหาความขัดแย้ง ผมไม่ค่อยชอบดราม่าอย่างที่ผมพูดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยรายการดราม่าส่วนใหญ่ ผมมักจะไม่ค่อยดู ผมไม่ใช่ว่าไม่ดูเลยนะเกาะกระแสผมก็ดูบ้างบางตอนนะต้องบอกแบบนี้ แล้วก็บางตอนก็ไม่ได้ดราม่าอะไรบ้าง นี่ล่าสุดไปดูคลิปเกาะกระแสในคลิป คุณหนุ่มกรรชัยเชิญคุณป๋อง มารายการนะผมดู <laughs> ผมว่าขำดีนะครับ แต่ว่าถ้าแบบหรือกระทู้อะไรต่างๆ หรือใน Facebook ที่มันเป็นดราม่าขัดแย้งทะเลาะกันอะไรเงี้ย ผมไม่ค่อยชอบเข้าไป เพราะว่าผมเข้าไปแล้วจิตใจมันไม่ค่อย เป็นบวกอะ่ะคือเข้าไปนะ มันอาจจะ feel แรกก็คือโกรธหัวร้อนหรือว่า เศร้าหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นผมก็ไม่ค่อยชอบความขัดแย้งนะ แม้กระทั่งนะ บางการประชุมอ่ะนี่เล่าให้ฟังนิดนึง แต่ไม่ค่อยเยอะนะโชคดี ทะเลาะกันเนี่ย ผมเดินออกนะ คือผมว่ามันเสียเวลาผมเท่านั้นเองผมเดินออก แต่ไม่ได้เดินออกทำให้มันแบบแหมโดดเด่นแย่งซีนอะไรไม่หรอกผมก็ค่อยๆเดินออกมา ผมแค่รู้สึกว่าไม่มีประโยชน์ละที่จะอยู่ในห้องนั้น ผมเคยแม้กระทั่งนะ ประชุมต่างจังหวัดครับ ไปประชุมวันแรก ทะเลาะ หรือวันที่ 2 ทะเลาะอะไรเงี้ย something มันต้องอยู่ 3 วันน่ะผมขับรถกลับกรุงเทพเลยนะครับ จริง แค่กลับมาเฉยๆผมรู้แล้วล่ะว่าประชุมนี้เสียเวลาแล้วไม่ productive แล้วผมเขาก็ไม่ได้ให้ผมมีบทบาทอะไรด้วยแค่เป็นผู้ร่วมประชุมธรรมดาถ้าเป็นประธานการประชุมทำแบบนั้นก็ไม่รับผิดชอบนะคุณก็ต้องจัดบริหารจัดการ แต่นี่เป็นผู้ร่วมประชุมแล้วผมรู้สึกว่าการประชุมครั้งนี้ไม่มีประโยชน์แล้วล่ะ ผมมีงานตั้งเยอะแยะไปทำงานดีกว่าอะไรเงี้ย เพราะนั้นก็ไม่ชอบเรื่องพวกนี้นะครับ ข้อ 6 ครับ เราไม่ต้องมีความเห็นในทุกเรื่องก็ได้ ผมเพิ่มให้ด้วยครับ โดยเฉพาะเรื่องที่เราไม่มีความรู้ บางคนนี่ให้ความเห็นมันได้ทุกอย่างครับ รู้อะไรไม่สู้รู้ทุกเรื่อง ผมเคยเจอคนแบบนี้นะครับ เขาเถียงบอกได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เขาเชี่ยวชาญหรือไม่เชี่ยวชาญ คือบางทีเนี่ยนะ ตอนแรก ๆ ก็ชื่นชมนะโอ้โหคนนี้รอบรู้ไว้ แต่พอเขาเริ่มพูดในเรื่องที่เขาไม่เชี่ยวชาญ แล้วบังเอิญเป็นเรื่องที่เรารู้อะอ้าวมั่วแบบ มั่วตาใสเลยอะแบบนั้นน่ะก็ไม่จำเป็นนะครับ คุณไม่รู้เนี่ย คุณบอกได้นะ คุณไม่รู้อะ คืออย่างคนที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยเขาก็ไม่ได้ชอบฟุตบอลอะไรมากมาย เปิดคนหนึ่งเขาพูดถึงฟุตบอลขึ้นมา ผมเป็นคนอินฟุตบอลไง ผมก็ไม่ได้กูรูฟุตบอลเลยหรอกแต่ผมก็รู้จักฟุตบอลระดับหนึ่งแหละโอ้คนนี้มาใหญ่เลยเฮ้ยตอนนี้เนี่ยนักเตะอันดับหนึ่งของโลกคือโรนัลดินโญ่โอ้โหโรนัลดินโญ่นี่เขาเลิกเล่นไปตั้งนานแล้วนะครับผมเป็นนักเตะบราซิลที่เลิกเล่นไปนานมากนะครับ เขายังแบบคือ คุณไม่รู้ขนาดที่ว่าตอนนี้คุณคิดว่าโรนัลดินโญ่เล่นอยู่อะ ซึ่งแบบ อ้าว โอ้โห คือแบบเบอร์ไหนวะเนี่ยอะไรเงี้ยยกตัวอย่างนะฮะยกตัวอย่าง อ่ะ ข้อ 7 ครับ อย่าทำให้เรื่องต่างๆยากกว่าที่ควรจะเป็น คือบางเรื่องเนี่ยนะ บางทีด้วยความเกรงใจหรือด้วยความไม่กล้าพูดหรืออะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราทำเรื่องต่างๆยากเกินไปอ่ะ เช่นเพื่อนชวนไปตีแบดสมมุติว่าคุณติดจริงๆอ่ะคุณมีธุระจริงๆเพราะว่าคุณนัดเพื่อนอีกคนไว้หรือว่าคุณมี หัวหน้าสั่งทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ ง่ายที่สุดเบสิกที่สุดบอกไปตีไม่ได้ว่ะติดนัด จบ แต่ถ้าเกิดคุณทำให้เรื่องต่างยากกว่าที่จะเป็นเนี่ยมันจะเป็นทรงนี้ฮะ เดี๋ยวเราดูก่อนนะคุณจะดูก่อนอะไรล่ะก็คุณติดนัดเนี่ย ปฏิทินก็วางหลาแล้วคุณไม่คงไม่คิดหรอกนะว่าหัวหน้าเขาจะบอกว่าไม่นัดแล้วแหละอะไรเงี้ยนึกออกปะ คราวนี้เพื่อนอยากให้คุณไปไหมเขาก็ถามอีกเขาก็ต้องจองโต๊ะจองสถานที่เฮ้ยตกลงไปได้ไหมเราว่าจะได้แหละเราคิดว่าได้แหละ ไม่ได้ไงคุณจะมาคิดว่าได้อะไรเล่าคุณต้องบอกเขา มาตอนสุดท้ายวันสุดท้ายถึงไปแคนเซิลเขาบอกเราติดจริงๆจริงๆคุณทำความลำบากคนชาวบ้านเขาด้วยนะครับดีกว่า say no ไปตั้งแต่แรกนะครับเพราะคุณรู้อยู่แล้วคุณไปไม่ได้นะครับ อันนี้คือคุณทำให้เรื่องต่างๆยากกว่าที่ควรจะเป็น ข้อ 8 ครับเราไม่อาจได้ในสิ่งที่อยากได้เสมอไป ทำไมฉันไม่ได้เรื่องนี้ก็เราไม่ได้ทุกเรื่องไง เราไม่สามารถได้ทุกเรื่องนะครับ เราไม่อาจได้ในสิ่งที่ยากเสมอไป โทษทีในสิ่งที่เราอยากได้เสมอไปมนุษย์เราอยากได้เยอะแยะครับ น้อยคนในโลกนี้มากนะครับที่ได้ทุกเรื่องในสิ่งที่ตัวเองอยาก 100% นะ งั้นนี่ธรรมชาตินะครับเวลาคุณไม่ได้ในสิ่งที่คุณอยากเนี่ยคือคุณคือคนส่วนใหญ่ของโลกใบนี้นะครับ ข้อ 9 ครับ อย่าเอาแต่พูดถึงแต่เรื่องของตัวเอง การพูดถึงเรื่องของตัวเองมันไม่น่าฟังไง ผมยกตัวอย่างพอดแคสต์เนี่ยผมยังคิดอยู่เลยนะไอตอน วันอาทิตย์ที่ผมอัปเดต Personal OKR เนี่ยแต่ผมยังพูดอยู่อะ ว่าผมมาอัปเดตเป้าหมายส่วนตัวผมทำไมเพราะว่ามันเป็นตัวอย่างแล้วก็บางคนก็ลุกขึ้นมาทำ OKR เพราะว่าฟังตอนนี้ เท่านั้นเองนะครับ แต่ส่วนใหญ่ทุกตอนใน Nopadol's Story Podcast ผมแทบจะไม่ได้มานั่งเล่าว่าวันนี้ผมตื่นมาผมกินข้าวกับข้าวเป็นยังไงกิจวัตรประจำวันเป็นไงถ้าผมเอาแต่พูดถึงเรื่องพวกนี้ คนจะฟังไหมครับจะรู้ทำไมครับอาจารย์นพดลเขากินข้าวอะไร เขาไปทำงานกี่โมงรถติดหรือเปล่า ผมไม่ใช่เซเลบไม่ใช่คนโด่งดังที่คนจะต้องมาติดตาม แล้วสนใจว่าผมจะกินอะไร ไม่มีประโยชน์กับชีวิตเขาเลยครับ เรื่องที่ผมเล่าคือเรื่องหนังสือ แน่นอนผมมีแทรกประสบการณ์ใช่ แต่ผมเชื่อว่าประสบการณ์พวกนี้มันจะเป็นประโยชน์คนฟัง ผมถึงพูด แล้วถ้าพูดถึงแต่เรื่องตัวเองว่า ผมเกิดมาที่ไหนอายุนี้อยู่โรงเรียนอะไร ผมว่าไม่มีประโยชน์เลยอะ แล้วจัดพอดแคสต์แบบนั้นคนคงไม่ฟัง เขียนเพจแบบนั้นคนคงไม่อ่าน ข้อ 10 ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นโดยมีเหตุผล ถ้าตอนนี้ยังมองไม่เห็นเหตุผล ให้เข้าใจว่าวันหนึ่งมันจะสมเหตุสมผลของมันเองครับ ข้อนี้เนี่ยไม่รู้แหละใครจะเชื่อยังไงก็แล้วแต่นะครับสำหรับผมเนี่ยผมว่ามันเป็น สิ่งที่ปลอบประโลมใจได้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เรามีความทุกข์ มี setback setback ก็คือแบบสมมติสอบคะแนนไม่ดี เฮ้ย คุณรู้ไหม everything happens for a reason พูดง่ายๆทุกอย่างเกิดขึ้นมีเหตุผลมัน แต่เรายังไม่รู้หรอกนะทำไมเนี่ยอ่านหนังสือตั้งเยอะทำไมคะแนนไม่ดี ไม่รู้ แต่วันหนึ่งเดี๋ยวคุณจะเข้าใจว่าเนี่ยสิ่งเนี้ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไร พอยของผมนะที่ผมชอบใช้ปลอบประโลมใจคือ ผมเชื่อว่าสิ่งดีๆรอผมอยู่แค่นั้นเอง ผมก็บอกลูกศิษย์ผม คือคุณอ่านหนังสือเยอะหรือคุณไม่อ่าน หรือคุณประมาท หรือคุณอะไรก็แล้วแต่คะแนนคุณออกมาห่วยเนี่ย everything happen for a reason มันทุกข์ได้แหละ อย่าไปหลอกตัวเองว่ามีความสุขจังเลยคะแนนห่วยไม่เป็นไรทุกข์เลยทุกข์เลยเศร้าจังเลยจานคะแนนห่วยมากเลย คะแนนสอบแย่มากเศร้าไปเลย แต่อย่าไปจมกับมัน ให้บอกตัวเองว่า everything happens for a reason ไม่แน่ในอนาคตนะ พอคะแนนเกรดตรงนี้มันไม่ดี มันเลยทำให้เกรดต่ำมันเลยทำให้คุณสมัครบริษัท A ไม่ได้ คุณเลยไปได้งานที่บริษัท B แล้วสุดท้ายงานตรงนั้นแหละทำให้คุณได้เจอภรรยาเจอคู่ชีวิตทำให้คุณได้เป็น CEO ทำให้คุณรวย everything happen for a reason มันเกิดขึ้นมันมีเหตุผลของมัน แล้วมันจะพาคุณไปในที่ที่ดี เพียงแต่ว่าตอนนี้คุณยังไม่รู้เท่านั้นเอง ไม่รู้นะ ผมใช้มอตโต้หรือว่าใช้ความคิดนี้บอกกับตัวเองเวลาตัวเองท้อหรือว่าตัวเองรู้สึกเหนื่อย รู้สึกแย่รู้สึก negative อะข้อ 11 ครับ อย่าหลอกตัวเองหรือคิดว่าตัวเองสำคัญ หลอกตัวเองเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟัง สอบคะแนนไม่ดี ดีใจจังเลยคะแนนไม่ดีคือสิ่งที่ดีที่สุด อันนี้หลอกตัวเอง เมื่อกี้ผมบอกแล้วนะ เศร้าเศร้าได้ รู้สึกแย่รู้สึกได้ แต่ว่าอย่าไปจมกับความเศร้า ให้คิดว่าเดี๋ยวมันจะพาเราไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นแหละแล้วอย่าไปคิดว่าตัวเองสำคัญอะไรมากนะครับ อย่ามีอีโก้สูง ทุกคนจะต้อง จุดๆๆให้กับฉันไม่มีครับ คุณก็คือมนุษย์ปกติคนหนึ่งครับ หลายคนมีอีโก้เพราะอะไร เพราะว่ามีหัวโขน เป็น CEO เป็นผู้บริหารบริษัท พอเป็นพวกนั้นนานๆเป็นไงฮะ นายครับ ท่านครับ โอ้โห ตัวพอง แล้วไปที่กลางอ่ะนึกออกไหมบางทีเกินไปออกไปนอกองค์กรตัวเองก็คิดว่าตัวเองใหญ่โตเหลือเกินไปสั่งกาแฟก็แบบ เสียงดังโวยวายอย่าไปคิดอย่างนั้นนะคุณทำตัวแบบนั้นจริงๆคุณไม่มีความหมายใดๆเลยกับคนข้างนอกนะ12 ครับ สถานที่พักผ่อนที่ดีที่สุดคือสิ่งที่อยู่ภายในใจเราเองไม่ใช่สถานที่ภายนอก ใจเราสงบอยู่ที่ไหนก็มีความสุขครับ ใจเราร้อนนะต่อให้ไปอยู่ในท่ามกลางแบบวิวสวยงามที่สุดในโลก ไปอยู่บนยอดเขาเงียบสงบใจคุณก็ร้อนครับ มันอยู่ภายในใจครับ อันนี้ไม่รู้จะอธิบายยังไงเลย แต่ว่ามันคือความจริงเลยแหละ 13 นะครับ เราคือผลลัพธ์ของการฝึกฝน ยิ่งคุณฝึกฝนเรื่องไหนเยอะ คุณยิ่งมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นเยอะ ธรรมชาติไหมฮะ ผมฝึกฝนในเรื่องของการพูดพอดแคสต์มา 2,300 กว่าตอน ผมก็ต้องมีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญ ผมไม่ได้บอกผมเก่งที่สุดนะ แต่ว่าผมต้องเชี่ยวชาญกว่าเมื่อ day one ที่ผมเพิ่งอัดพอดแคสต์ครั้งแรกแน่นอน ตอนนึงเกือบ 20 นาที 2,300 ตอนนะครับ คุณจะไม่เชี่ยวชาญได้เหรอ แล้วผลลัพธ์ก็เกิดขึ้น จารย์ทำไมมีคนฟัง Nopadol's Story Podcast เยอะจัง ไม่ได้เยอะที่สุดในโลก ไม่เยอะที่สุดในประเทศด้วยนะครับ อันดับไหนก็ไม่รู้แล้วอะแต่มันก็มีคนฟังมากพอสมควรอะ ผมทำมาไม่เห็นได้เยอะจากอาจารย์เลย ความแตกต่างอยู่ข้อเดียวครับ คุณทำมา 5 episode ผมทำมา 2,300 episode แค่นั้นเองครับ ผมไม่ได้บอกว่า คุณต้องทำ 2,300 คุณถึงจะมีคนฟังเท่าผมนะ บางคนเนี่ยทำน้อยกว่าผมเยอะนะ แต่มีคนฟังมากกว่าผมเยอะก็ใช่ครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่า 2-3 ตอนแรกอยู่แล้วอะ5 ตอนแรกอะมันไม่ใช่อยู่แล้วอะยกเว้น คุณเป็น นักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกมาก่อน แล้วมาทำพอดแคสต์ คุณเป็นดารา คุณเป็นคนที่เป็นที่รู้จักเป็นเซเลบริตี้มาก่อนโอเคทำตอนแรกคนอาจจะตามฟังมากกว่าผมทันทีในวันแรก แต่ว่าถ้าเป็นคนทั่วๆไปอ่ะ คุณต้องทำเยอะอ่ะเราคือผลลัพธ์ของการฝึกฝนครับ 14 ครับ เมื่อเราประสบความสำเร็จอย่าเหลิงครับ ระวังอย่าให้มันมาเปลี่ยนเรา ผมว่าพวกนี้คือ wisdom หมดเลยนะ เป็นปัญญามาจาก Stoic อ่ะเป็นปรัชญาในโบราณนะ คือคนเรานะบางทีมันทำอะไรสำเร็จแล้วมันรู้สึกตัวพอง รู้สึกว่าฉันเจ๋ง แล้วมันจะเปลี่ยนตัวเรานะ เราจะมีอีโก้ขึ้นมาทันทีว่าฉันเนี่ยเหนือกว่าคนอื่น คนอื่นจะต้องฟังฉัน ใครแย้งฉันแปลว่าคนนั้นผิด แม้กระทั่งตัวผมเองอ่ะผมต้องเตือนตัวเองอยู่เยอะๆเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เวลาคือด้วยความที่ผมอยู่กับ OKR ผมยกตัวอย่าง OKR นะ ผมอยู่ OKR มานาน ผมทำวิจัย ผมอ่านหนังสือมาเป็นแบบ ถ้ารวมภาษาไทยภาษาอังกฤษน่าจะทุกเล่มที่เขาออกมา น่าจะ 30-40 เล่มอะ ตีพิมพ์ผลงานวิจัยไปแล้ว2 paper กำลังจะตีพิมพ์อีกอย่างต่ำๆก็ 1-2 paper คือเราก็จะรู้สึกว่าเรื่องนี้เราต้องรู้เรื่อง เพราะนั้นเนี่ยเวลาคนแย้งมาบางเรื่องเนี่ยแวบแรกเลยนะสารภาพเลยนะผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยอันนั้นมันผิด แต่ผมต้องคอยดึงตัวเองเหมือนกันนะเดี๋ยวฟังเขาดีๆก่อนเขาอาจจะถูกแล้วก็อาจจะผิดก็ได้นะ อย่าเหลิงครับ เพราะถ้าวันที่คุณคิดว่าคุณเก่งที่สุดนะวันนั้นคือขาลงคุณแล้วนะคุณจะปิดรับความเห็นที่ต่างจากคุณเลยแล้วคุณจะไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเลย ข้อ 15 ครับ อยากเรียนรู้ก็ต้องรู้จักถ่อมตัว เมื่อกี้ต่อเลยฮะถ้าผมบอกว่าโทษนะครับทุกคนผมเก่ง OKR ที่สุดถามว่าจะมีใครอยากที่จะแนะนำผมไหม มันประกาศตัวมันเก่งที่สุดแล้วมันยังเราจะกล้าแนะนำเขาไหมไม่ทั้งที่เราก็รู้นะว่าอันนี้ดูท่าทางจะผิดแต่ว่าเขาประกาศตัวเขาเก่งที่สุดน่ะ ปล่อยเขาเหอะ คุณอยากเรียนรู้คุณต้องขอความรู้เขาครับ ถามมาเฮ้ย มีอะไรแนะนำบ้างเฮ้ยอันนี้กูไอเดียแล้วเรามาคิดว่าใช่ไม่ใช่ถ้า มันไม่ใช่คุณก็วางไว้ถ้ามันใช่คุณเอาไปปรับทำให้คุณรู้มากขึ้นเก่งขึ้น 16 ปฏิเสธของขวัญที่มากจนเกินไปเรื่องนี้อันตรายนะครับ คือเวลาเขาให้ของขวัญเราถ้าไม่ใช่ญาติพี่น้องหรือคนที่เรารักเนี่ยเป็นคนที่คุณไม่รู้จักเนี่ยเขาจะหวังอะไรบางอย่างกับเรานะครับ ยิ่งตอนนี้ใกล้ปีใหม่เนี่ยมันจะมีพวกของขวัญมาให้ก็มิตรจิตมิตรใจแหละธุรกิจแหละนี่ไม่ได้พูดถึงการคอร์รัปชันอะไรแบบนั้นนะแต่ว่าถ้าเขาให้มากเนี่ย คุณผมว่าไม่ค่อยดีละมันไม่ค่อยดีละ เพราะว่าถ้าให้มากไปเนี่ยเขาอาจจะคาดหวังอะไรจากตัวคุณแล้วตอนสุดท้ายเนี่ยเขาอาจจะ เฮ้ยทำไมอ่ะผมโหผมให้คุณทั้งเท่านี้ทำไมคุณไม่ช่วยเหลือผมไม่ work ครับ17ครับเป็นคนที่เราอยากเป็น ตรงไปตรงมาไหมฮะ แต่เชื่อไหมหลายคนทำไม่ได้ อยากเป็นคนอีกแบบนึงแต่ใช้ชีวิตอีกแบบนึง อยากเป็นคนประสบความสำเร็จแต่คุณไม่ขยันนะ อยากเป็นคนประสบความสำเร็จแต่คุณไม่พัฒนาตัวเองอ่ะ มันยากนะมันยากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามแล้วกันเป็นคนที่เราอยากเป็นนะครับ18ครับ อย่าเอาแต่พูดให้แสดงสิ่งที่เรารู้ออกมา คุณยกตัวอย่างสอนหนังสือคุณพูด1 2 3 4 5พูดใครก็พูดได้คุณทำได้ปะ มันต้องแสดงออกไหมเขาเห็นว่ามันทำกันยังไงแบบไหนผมก็ต้องเตือนตัวเองเหมือนกันผมก็เป็นอาจารย์นะผมถึงพยายามมีเวิร์กช็อปพยายามโชว์ให้ดูพยายามทำให้เขาเห็นว่าเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยความหมายมันคือเป็นแบบนี้มันเหมือนกับ อันตอนนี้ผมเล่นพิกเกิลบอล ผมเล่นพิกเกิลบอลเนี่ยก็จะมีโค้ช ผมไปเรียนนะ โค้ชเขาก็จะสอนผม แต่ถ้าเกิดเขาพูดเฉยๆเนี่ยเวลาวอลเล่เนี่ยนะพยายามอย่าใช้ข้อมือวอลเล่พิกเกิลบอลก็คือลูกไม่ตกพื้นแล้วตีเลย ดันไปข้างหน้า นึกไม่ออกหรอกว่ามันแปลว่าอะไร ดันไปข้างหน้าคืออะไร วิธีการที่เขาทำให้ผมคือ อาจารย์ตีบอลใส่ผม แล้วเขาทำไม เขาวอลเล่ให้ดูครับ จบ อันนี้คือการทำให้เห็น แสดงสิ่งที่รู้ออกมา 19 ครับ ความถูกต้องนั้นงดงามเสมอครับ อะไรก็ตามถ้าคุณทำถูกต้องคุณไม่ต้องกลัวครับ มันคือความงดงามนะครับ ดีที่สุดแล้วครับทำถูกต้องเนี่ย อีกสักข้อนะฮะ ข้อที่ 20 ครับ อย่ารอแรงบันดาลใจครับ ให้เป็นแรงบันดาลใจ โอ้โห เจ๋งมาก รอแรงบันดาลใจ เมื่อไหร่ฉันจะเริ่มทำคุณเริ่มเลยฮะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยคุณจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นเขาว่านี่ไง ฉันเริ่มมาได้แล้ว ถ้าฉันทำได้เธอก็ทำได้ อันนี้จะเจ๋งมาก ก็เป็น 20 ข้อก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อนะครับ หนังสือนะมีน่าจะมีแปลเป็นไทย ไม่ใช่น่าจะมีแปลเป็นไทยแล้ว เพราะผมอ่านเวอร์ชันไทย The Daily Stoic นะครับ คนเขียนคือคุณไรอันฮอลิเดย์นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันในสดถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.